นักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> ซีลรั่วอีกแล้วครับ นี่ ผลงานของการเจาะหินนะครับ ซีลกระบอก เปลี่ยนมาใหม่ๆเลย มาลงตอนแรก ยังไม่เสร็จบ่อหนึ่งเลย ไหลเยิ้มนะครับ ก็ดูสภาพแบบเหมือนอาบน้ำมันเลย ก็เลยจำเป็นต้องถอดไปซ่อมอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ เพราะว่าได้เปลี่ยนมาพร้อมกันทั้งสองคันนะครับ แต่ว่าคันนี้ยังไม่รั่วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าซีลที่ช่างเขาใส่มาให้มันเป็นเกรดไหนไม่ทราบเหมือนกันครับ ก็ต้องเอาไปให้ร้านเขาใส่ให้ใหม่ครับ ไม่รู้เขาจะให้เคลมหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ ธรรมดาปกติการทำงานมันก็ต้องมีเสียมีซ่อมเนาะ เราก็เข้าใจนะครับ ระบบการทำงานมันก็เป็นปกติ ถ้าทำแล้วมีแต่ได้ไม่มีเสียก็น่าจะทำ น่าจะรวยทุกคนนะครับ แต่มันไม่ได้ว่ามันรวย มันก็คือเลี้ยงชีพเราอ่ะ จะทำให้รวย ไม่เชื่อครับผม <laughs> เพราะว่าได้มาก็ต้องมาซ่อมมาซ่อมบำรุง อ้าว เดี๋ยว โอเคเลย ส่งช่าง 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 โอเคครับ ติดตามผลงานต่อไป